เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ที่ใช้กันในการ vlog กลางคืนกันนะครับผมวันนี้ผมมี vlog กลางคืนนะดูว่าผมเตรียมอะไรไปบ้างนะครับก็เป็นกล้อง Canon อาร์ หก นะครับผมติดเลนส์ สิบหก สามสิบห้า นะคือผมลองหลายๆรอบแล้ว ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ แต่บางครั้งกว้างไม่พอนะบ่อยมากเลยเพราะฉะนั้นถ้าเป็น vlog เนี่ยผมจะชอบ สิบหก สามสิบห้า มากกว่าอ่าแล้วก็ข้างหน้านะครับผมจะชอบติดฟิลเตอร์ Black Mist ไปด้วยนะครับผมทำให้ภาพมันดูฟุ้งๆละมุนละมุนเหมือนถ่ายจากกล้องถ่ายหนังนะครับผมไม่คมเกินไปส่วนเลนส์อีกตัวหนึ่งนะครับผมก็คือเลนส์ ยี่สิบสี่ หนึ่งจุดสี่ นะครับอย่างที่บอกนะครับว่า ยี่สิบสี่ บางครั้งมันไม่พอแต่ว่าด้วยความที่ตัวนู้นมันเป็น เอฟ สองจุดแปด นะแล้วมันเป็นงานกลางคืนด้วยบางทีถ้าแสงไม่พอผมก็จะเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้นะครับฉุกเฉินแล้วก็ไมค์นะครับผมเป็นไมค์ Rode นะครับเป็นไมค์ shotgun แบบนี้เพราะว่าเราต้องไปสัมภาษณ์คุยคนนู้นคนนี้นะครับเราก็ใช้ shotgun ดีกว่านะครับแล้วก็ไมค์ wireless นะครับก็เอาติดไปสำรองด้วยเผื่อว่าสถานการณ์รอบๆข้างมันจอแจเสียงดังมากเลยก็จะเปลี่ยนไปใช้ไมค์ wireless นะครับก็อยู่ในแพ็กเกจแค่นี้เลยนะครับผมสิ่งสำคัญนะครับลืมไม่ได้นะครับแบตเตอรี่สำรองกับ memory สำรองนะครับอยู่ในกล่องเดียวกันแบบนี้แล้วก็กล้องเก็บเบื้องหลังนะครับสามร้อยหกสิบองศานะครับผมเมื่อเปิดออกมานะครับผมกล้องตัวข้างในตัวนี้จะหยิบออกมาได้นะครับผมติดกับสร้อยแม่เหล็กตัวนี้สร้อยตัวนี้ห้อยกับเสื้อไว้แล้วก็ติดเป็นแม่เหล็กได้นะครับเอาไว้เก็บเบื้องหลังมุมมองบุคคลที่หนึ่งและอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับงานกลางคืนนะครับก็คือไฟสำรองนะครับไอไฟตัวนี้นะครับสามารถปรับสีได้นะครับผมอ่าแล้วก็ปรับความสว่างได้แบบสว่างมากๆเลยแล้วก็ power bank พี ดี นะครับ power bank พี ดี เนี่ยเดี๋ยวนี้สามารถชาร์จกล้องได้ทุกตัวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นติดสำรองไปด้วยชาร์จมือถือก็ได้ชาร์จกล้องก็ได้แล้วเราก็ยัดทุกอย่างลงกระเป๋าไปนะครับกระเป๋าตัวนี้เก็บของได้เยอะมากเลยนะครับไว้จะมาทำคลิปแยกอีกทีว่าในกระเป๋ามีอะไรบ้าง แล้วก็ผมไม่ค่อยชอบใช้สายคล้องคอกล้องเท่าไหร่นะครับผมก็จะติดกล้องกับ Peak Design Capture แบบนี้ setting จริงๆก็จะมีขนาดประมาณนี้ครับมาลองดูภาพและเสียงที่ได้กันครับก็จะเป็นประมาณนี้
ครับผมครับแท็กมาด้วยนะครับขอบคุณครับ ชูแล้วดูดิบดิบดูดิบเออ
ไว้เจอกันนะครับ